สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคราฟหมวกนะครับ แต่วันนี้จะคราฟน้อยหน่อยนะคือใช้เหล็กเนี่ยคราฟนะครับ คือวันนี้จะคราฟได้ทั้งหมด น่าจะ4ใบได้มั้งครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอเอาอันนี้มากลายเป็น refine ก่อนนะครับ refine metal ตอนนี้เราก็จะมีทั้งหมด ไปไหนวะเหล็ก คือของตอนนี้ผมเริ่มจนแล้วเริ่มแห้งแล้ว เราจะมาสร้างหมวกโดยใช้ refine กันดีกว่านะครับ ใบแรกของวันนี้ครับผม โอ้โหใช้ได้นะ Viking Blade นะครับ ใบที่2ของวันนี้ ออกมาเป็น ราคาก็ยังกระจอยลอยอยู่ดี ใบที่3วอลพิกครับ ดีฮะ ถือว่าดีนะฮะ ไม่แย่ ใบสุดท้ายครับ หรือเปล่าวะ ใบสุดท้ายครับผม The Sandwich Safe ที่เก็บแซนด์วิชนั่นเอง เดี๋ยว มีหมวกอะไรไม่ค่อยได้ใช้ป่ะนะ เอารองเท้าเหี้ยนี่แหละ ได้แซนด์วิชเซฟเมื่อกี้ โอเคครับ วันนี้มาไว้หน่อยฮะ ก็ ขอ จบคลิปแค่นี้ครับผม เดี๋ยว คลิปต่อไปนะผมจะลง อะไรวะไพโลแล้วนะครับ ไพโลกาเกียนะฮะ ติดตามดูนะครับ อย่าพลาดนะครับผม ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผม สวัสดีครับทุกคน